สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ ช่องแห่งความรู้นะคะ แล้วก็ความลับของชีวิตในการเรียนวิชาชีวิตนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ เราก็ บิ๊กก็พูดมาหลายเรื่องแล้ว แต่วันนี้เรามาตรวจเช็คตัวเองกันนะคะ ว่าจริงๆอ่ะชีวิตแบบไหนนะคะ เป้าหมายชีวิตของเราเนี่ย ชีวิตแบบไหนที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายของเรานะคะ มันก็เกิดมาจากการตัดสินใจใช่ไหมคะ ถ้าตัดสินใจถูก เป้าหมายก็จะถูก มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความสุข มีค่าใกล้เคียงความสุขมากที่สุด แต่ถ้าตัดสินใจผิด ชีวิตมันก็เหมือนหางเสือเดินไปคนละทางใช่ไหมคะ ทีนี้เป้าหมายที่เราตั้งไว้ในตอนแรกที่ยังไม่เกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็ตั้งไว้อย่างหนึ่งว่าเราอยากเป็นคนนั้นคนนี้ เพราะว่าเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้ว่าพอมาช่วงเนี้ยค่ะ มีโควิดมาสักระยะหนึ่งละ เป็นช่วงที่มัน crisis เป็นช่วงที่มัน emergency มาสักพักเป็นเดือนแล้วค่ะ เป็นเดือน2เดือนแล้วอะ เพราะฉะนั้นนะคนน่ะค้นหา ว่าจริงๆช่วงที่หยุดเนี่ย อันนี้ไม่กลับมาพูดแล้วนะคะว่าเตรียมตัวยังไง แต่ว่ากลับมาเช็คตัวเองว่าสิ่งที่เราเนี่ย หยุด อยู่บ้าน หยุด อะไรอะคะ หยุดกักตัวเองอยู่ที่บ้านหลายๆอย่างเนี่ย ทีนี้พอหยุดกักแล้วแรกๆเราจะไม่เคยชินใช่ไหมคะ แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มเคยชิน พอเคยชินเนี่ย เราก็หาสิ่งที่เราจะต้องจำเป็นในการดำรงชีวิต ต้องทำอาชีพหาเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เรียนรู้ศาสตร์ เรียนรู้ไอที เรียนรู้การลงทุน เรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ แต่ละคนก็เรียนไป นี่ก็คือเป้าหมายที่เราตั้งในการรับมือกับวิกฤตใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ พอทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เคยสังเกตไหมคะว่ามันมีความเบื่อหน่าย หลายๆคนบิ๊กก็เห็นใน Facebook นะคะ แล้วบิ๊กก็เริ่มเป็นเมื่อเช้านี้ว่า เอ๊ะ เราเกิดมีความเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตช่วงโควิดนะ เอ๊ะ สิ่งที่เราชอบมันใช่หรือเปล่า สิ่งที่เราทำอยู่นะตรงนี้มันตอบโจทย์หรือว่ามันเป็นเป้าหมายระยะสั้นที่เราเอามาแก้ขัดหรือว่าแก้วิกฤตในช่วงที่มันไม่มีคนหรือว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าเกิดอันเนี้ยมันเป็นเป้าหมายในชีวิตระยะยาวหรือระยะยาวหรือเปล่า หรือว่าเราแค่รอให้มันแบบว่า รอให้มันดีขึ้นแล้วเป้าหมายเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉะนั้นน่ะบีจะมาชวนลองตั้งคำถามกับชีวิตในการเช็คเป้าหมายของตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆเนี้ยเราชอบหรือเปล่า นะคะ บางคนอาจจะชอบดูอย่างบีนะคะ ลงทุน พอลงทุนได้แล้วเนี่ย ก็สิ่งที่ชอบต่อมาคือการดูซีรีส์ใช่ไหมคะ ทีนี้การดูซีรีส์เนี่ยมันก็จะบ่งบอกตัวเองนะคะ ไลฟ์สไตล์ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบทำงานบ้าน บางคนก็อาจจะชอบเขียนหนังสือ อ่านหนังสือ บางคนชอบออกไปสังสรรค์ข้างนอกแต่ออกไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการทำกิจกรรมอะไรที่มันบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะเกิดความเบื่อหน่ายใช่ไหมคะ ทีนี้พอมีความเบื่อหน่ายเนี่ยเราก็จะมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะ ชีวิตแบบเนี้ย ใช่แล้วเหรอชีวิตแบบเนี้ยเราต้องการแล้วเหรอใช่ไหมคะ บีตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเราทำเรามีความสุขทุกวันไหมช่วงเนี้ยช่วงโควิดที่เป็นอยู่เนี่ย ก็มีความสุขนะแต่ในความสุขนั้นก็มีความเบื่อหน่ายด้วย มีความแบบอยากกลับไปเป็นคนเดิมอยากไปเป็นแบบ ไปทานสตาร์บัคไปทานข้าวใน rooftop หรือว่าไปทานข้าวที่ไปพักริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบีพยายามตัดทุกอย่างออกไปเพราะว่าพยายามที่จะ ศึกษาความเป็นไปได้ว่าจริงๆอะชอบแบบไหนก็ฟังธรรมะฝึกฝนการนั่งสมาธิก็มีบ้างทีนี้พอมันทำหลายๆอย่างหลายๆอย่างอะมันเกิดแบบว่าเอ๊ะการสร้างคุณค่าในตัวเองหรือว่าความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า เพราะว่าการที่เราเคยไปทำงานทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมคะเราต้องไปเจอเพื่อนคนอื่นเนี่ยเอ๊ะอันนั้นนะมันเป็นวิถีชีวิตหรือมันเป็นเครื่องเยียวยาชีวิตเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราชอบมันสะท้อนว่า พอเรามีเวลาเยอะๆเนี่ยเราก็รู้ว่าเราจะต้องจัดการเวลาแล้วก็จัดการกับตัวเองยังไงใช่ไหมคะแต่ทีนี้มันอาจจะสะท้อนว่าเราอาจจะค้นพบเจอตัวเองว่าเนี่ยเราไม่ชอบหรอกอยู่บ้านเฉยๆเราไม่ชอบหรอกดูซีรีส์ทั้งวันดูไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอนมาเป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ไหวไหมคะ <laughs> ก็อันนี้ลองมานั่งคิดดูนะคะว่าเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวแล้วก็ถ้าเกิดความรู้สึกอะไรเข้ามาในจิตใจเนี่ยลองมาตั้งคำถามตัวเองว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราจะเอายังไงต่อไปยังไงต่อแล้วก็ถ้ามันยังมีความสุขแต่ความสุขมันกราฟมันลงอะค่ะ เพราะว่ามันมีความเบื่อหน่ายมันมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตมันออกไม่สามารถออกเดินทางไปข้างนอกได้เพราะฉะนั้นนะอย่างหนึ่งอะที่บีเรียนรู้นะคะการใช้ชีวิตเนี่ยต้องมีรูปแบบชีวิตที่หลากหลายถ้าเราใช้ชีวิตในรูปแบบเดียวนะคะมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายไปได้เช่นทำงานที่เดิมหรือว่าขับรถไปทำงานตรงเวลาเหมือนเดิมเพราะใช้ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยจากประสบการณ์การทำงานใช่ไหมคะมันก็จะเบื่อใช่ไหมแต่พอมาถึงเวลาจริงๆอ่ะเคยแบบว่าเอ้ยดูอยากอยู่กับบ้านอยากดูหนังอยากแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะเล่นหุ้นอย่างเดียวที่เขาบอกว่า passive money นะคะลงทุนเอาเงินต่อเงินอะไรเงี้ยพอเราทำไปแล้วพอท้ายที่สุดเรามีเวลาว่างเยอะเนี่ยเราทำอะไรใช่ไหมคะบางคนก็เลือกจะไปทำสวนบางคนเข้าสวนทุเรียนบางคนก็สร้างอาชีพใหม่ทำการเกษตรอะไรเงี้ยบีก็เริ่มทำคลิปขึ้นมาก็ทำบ่อยๆอันนี้เป็นเครื่องเยียวยาชีวิตนะคะที่บีทำขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรามีคุณค่าในตัวเองแล้วก็รู้ว่าตื่นขึ้นมาเราจะต้องทำอะไรเมื่อชีวิตนะคะมันค้นหาความหมาย ว่าท้ายที่สุดแล้วว่าเราวิ่งตามหาความฝัน ตามหาเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีเป้าหมายไม่มีความฝันเนี่ย มันจะทำให้เราไม่อยากตื่นมาใช้ชีวิต เราก็จะเกิดอาการเหนื่อยๆกับชีวิตขึ้นมาใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการค้นหาตัวเองแล้วก็ checking เป้าหมายของเราอีกครั้งหนึ่งอะว่าเรามีความสุขณปัจจุบันไหม การเช็คตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ชวนกันมาตั้งคำถามว่าถ้ามันใช่สิ่งที่ทำอยู่ทำต่อไปนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เริ่มเบื่อหน่ายเราต้องหาอะไรมาทำเพิ่ม สร้างสิ่งแปลกใหม่นะคะ ให้ชีวิตเรารู้สึก exciting รู้สึกว่าอยากทำอยากมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ ก็ต้องหาความหวังหาเป้าหมายในการใช้ชีวิตให้เจอนะคะ บางคนมีครอบครัว อาจจะอยากอยู่เพื่อลูกเพื่อพ่อแม่เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเป้าหมายในการตื่นมาใช่ไหมคะ แต่บางคนนะเข้ามาสู่ในจุดที่แบบว่าเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราได้จัดการเรียบร้อยหมดแล้ว เราไม่ได้มีความต้องการอะไรแล้วเนี่ย ความเบื่อหน่ายแบบนี้มันจะเข้ามาเรื่อยๆ มันจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้านะคะ สิ่งที่คุณต้องทำแล้วก็หาตัวเองนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยก็คือ หา passion ในการทำอะไรอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันเบื่อหน่ายมากๆ ต้องลงเรียน skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราหลงใหลแล้วก็มีความสุขไปกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการบริหารงานชีวิตนะคะ มันเป็นเรื่องจำเป็นแล้วเราก็ต้องมีความสุข แต่ความสุขความทุกข์มันไม่เท่ากันในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นการเช็คตัวเองบ่อยๆ เข้าใจตัวเองบ่อยๆ พยายามเช็คความรู้สึกตัวเองรู้ตัวตนนะคะ มันจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็จัดการเปลี่ยนแปลงหรือว่า adapt เป้าหมายของเรานะคะ เพื่อให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากเพิ่มขึ้น หลายๆคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ บีเห็นใน Facebook หลายคนนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ลองมานั่ง checking ตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งที่ทำอยู่ไลฟ์สไตล์สิ่งที่ทำตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ลองหา passion ให้เจอ แล้วก็จะเจอความสุขในตัวเอง คนเรานะคะต้องอยู่ด้วยความฝันและมีเป้าหมายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับความลับของชีวิต ความฝันและเป้าหมาย ที่ทำให้เราตื่นมาและใช้ชีวิตไปกับมันนะคะ อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ